ปังมากเวอร์หมอหลวงทะยานพุ่งแรงเวอร์ นาทีนี้ต้องยกให้หมดใจแล้วล่ะค่ะสำหรับละครหมอหลวงของทางช่องสามให้ดูดูค่ะคุณผู้ชมว่าเรตติ้งเขาแรงและปังขนาดไหนทะยานและพุ่งแรงมากเวอร์จริงๆค่ะ ต้องบอกว่าค่ะเดินทางมาถึง อี พี เก้า กันแล้วเรียบร้อยค่ะสำหรับละคร หมอหลวงค่ะออกอากาศละครหลังข่าวของทางช่องสามกดหมายเลขสามสิบสามนั่นเองจ้าล่าสุดเพจกริ้งและช่องอัพภาพและเรตติ้งของละครหมอหลวง อี พี เก้า ออกมาเรียบร้อยค่ะเรตติ้งดีมากเลยละจ้าเรตติ้งทั่วประเทศพุ่งมากไปที่ สี่จุดห้า แล้วจ้า ปรบมือรัวๆให้ความปังกันเลยค่ะ ออนไลน์ในสามพัทค่ะทะลุไปที่ สองร้อยยี่สิบสามจุดสาม เค กันเลยล่ะค่ะเรตติ้งกทม เจ็ดจุดห้า เรตติ้งต่างจังหวัดค่ะเขตเทศบาล สี่จุดเจ็ด นอกเขตเทศบาล สามจุดเจ็ด เรตติ้งแบบ สิบห้า บวกทั่วประเทศค่ะพุ่งมากสุดๆไปที่ หกจุดหนึ่ง เลยล่ะค่ะคุณผู้ชม ชื่นชมรัวๆเลยละจ้า ของเขาดีจริงๆค่ะต้องยกให้เขาเลยล่ะค่ะละครหมอหลวง ไปด้วยเนื้อหาสาระดูไปได้ประโยชน์ได้ฮาได้ยิ้มกับทุกตัวละครจริงๆปังสุดๆมาริโอคิมเบอรี่ปรบมือรัวๆหมอหลวงทะยานคิดว่าเลขห้าไม่นานเกินรอค่ะ